เรื่องของ after shock นะคะที่ทำให้ตอนนี้หลายคนรู้สึกตื่นตระหนก
ครับ
จริงๆแล้ว after shock นี่เกิดขึ้นในทางภาคเหนือในประเทศเมียนมา
ครับ
แต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยอาจจะไม่รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน แต่ที่แน่ๆ โอ้โห เช้าวันนี้คุณผู้ชมคะหลายพื้นที่มีการแจ้งเตือนให้มีการอพยพนะคะ เจ้าหน้าที่พนักงานออกจากอาคารสูง ไม่เว้นแม้กระทั่งตึกที่กำลังก่อสร้างที่สมุทรปราการ ยี่สิบแปด ชั้น ตอนนี้มีการอพยพคนงานออกจากพื้นที่แล้วค่ะ อาคารก่อสร้างสูง ยี่สิบแปด ชั้นนะคะ ย่านแพรกษาตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ ก็เกิดการสั่นไหวอย่างไม่ทราบสาเหตุ ก็ทำให้คนที่อยู่บนอาคารรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน โดยหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่มีการประชาสัมพันธ์ให้เจ้าหน้าที่คนงานต่างๆ รีบลงมาจากอาคารเป็นการด่วนนะคะ ประมาณ สองร้อย คนรีบลงมาอย่างเร่งด่วนเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาเปิดเผยแบบนี้ค่ะว่าเบื้องต้นสั่งอพยพคนงานซึ่ง เกรงว่ามันจะอันตรายมันเสี่ยงต่อการทำงานค่ะ ก็สั่งให้คนงานนั้นกลับบ้าน โดยยังไม่มีกำหนดนะคะ ให้คนงานกลับเข้าทำงานได้อีกเมื่อไหร่อย่างไร เพราะว่าต้องรอตรวจสอบความมั่นคงของอาคารอาคารอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับพื้นที่ตรงนั้นน่ะก็บอกว่าเธอเห็นอาคารเนี่ยมันสั่นคุณผู้ชมคะ จากนั้นก็เห็นคนงานวิ่งลงมาจากอาคารอย่างตื่นตระหนก ได้ยินเสียงว่ามีการสั่นไหวแล้วก็ขยับของอาคาร ก็ทำให้มีการสั่งอพยพคนงานออกมาทันที อย่างไรก็ตามเนี่ยเธอเธอก็บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่ราบ แต่ก็ยังรู้สึกหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเธอเนี่ยเรียกร้องให้ผู้ที่ควบคุมงานนำเครนลงจากพื้นที่ที่ปลอดภัยก่อน เพราะเครนมันอยู่ที่สูง หากว่ามันสั่นสะเทือนก็เกรงว่ามันอาจจะล้มได้ และที่สำคัญอาจจะล้มในพื้นที่ชุมชนก็เป็นได้ค่ะ
กลัวเพราะว่าอยู่ด้านหลังเลยเนี่ย อยู่ติดกับเครนเขาเลย
อ๋ออยากอยากให้เขาทำงานก่อนตอนนี้
อยากจะให้เอาเครนลง
อ๋ออยากให้เขาเคลงก่อนเบื้องต้นคุณป้าได้คุยกับเจ้าหน้าที่เขายัง
คุยแล้ว
เขาว่าไงครับ
อืมเขาบอกว่าไม่ได้อ่ะ
อ่ะขณะเดียวกันก็มีอาคารหลายจุดนะครับที่มีการอพยพคนลงมาโดยเฉพาะถนนแถวโดยเฉพาะถนนสีลมครับตอนนี้ก็มีการบอกให้พนักงานที่อยู่ตึกสูงเนี่ยลงมาด้านล่างแล้วนะครับขณะเดียวกันโรงพยาบาลตากสิน ก็อยู่ระหว่างการมีการก่อสร้างตึกใหม่มีข้อมูลบอกว่ามันเริ่มเอียงแล้วก็เริ่มทรุดแล้วนะครับเดี๋ยวทีมข่าวเราอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ